สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกการเปรียบเทียบระหว่างเครื่องบินขับไล่ที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุด สอง รุ่นในโลก นั่นก็คือ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดนและ F สามสิบห้า Lightning two จากสหรัฐอเมริกา คำถามคือทำไมหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยถึงเลือก Gripen แทนที่จะเป็น F สามสิบห้า ทั้งที่ F สามสิบห้า ถูกโฆษณาว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ทันสมัยที่สุดในโลก เริ่มต้นที่ Gripen ก่อนเครื่องบินลำนี้พัฒนาโดยบริษัท Saab ของสวีเดนถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูงใช้งานง่าย และประหยัดค่าใช้จ่ายจุดเด่นที่สุดคือค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงการบิน Gripen ใช้เพียงประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพัน ดอลลาร์ขณะที่ F สามสิบห้า ใช้เกินกว่า สองหมื่น ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งความต่างนี้มีผลมากต่อการวางแผนงบประมาณของกองทัพอากาศ Gripen ยังถูกออกแบบให้สามารถขึ้นลงบนรันเวย์สั้น หรือแม้แต่ทางหลวงสาธารณะได้ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับประเทศที่ไม่มีสนามบินทหารขนาดใหญ่จำนวนมาก ต่างจาก F สามสิบห้า ที่ต้องการโครงสร้างพื้นฐานและการดูแลซับซ้อนมากกว่า อีกหนึ่งจุดแข็งคือระบบเชื่อมโยงข้อมูลหรือ Data Link Gripen สามารถเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเรือรบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เช่น Saab สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ที่ไทยก็มีใช้งานอยู่แล้ว สิ่งนี้ทำให้ Gripen ไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบสมัยใหม่ มาดูที่ F สามสิบห้า กันบ้างเครื่องบินลำนี้ถือเป็นโครงการใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา จุดขายหลักคือความสามารถ stealth หรือการล่องหนต่อเรดาร์ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยาก นอกจากนี้ยังมีระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ล้ำสมัยระบบเซ็นเซอร์ที่ครอบคลุมรอบทิศทาง และการเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินและฐานทัพของพันธมิตรในโครงการ NATO F สามสิบห้า ยังบรรทุกอาวุธได้หลากหลายตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ไปจนถึงอาวุธโจมตีภาคพื้นดินแต่สิ่งที่หลายประเทศกังวลคือต้นทุนรวมมหาศาลไม่ใช่แค่ค่าซื้อแต่รวมถึงค่าอะไหล่การซ่อมบำรุงและข้อจำกัดด้านการเมืองเพราะอเมริกามักกำหนดเงื่อนไขการใช้งานเข้มงวด ในแง่ของพลังเครื่องยนต์ F สามสิบห้า มีความเหนือกว่า Gripen แน่นอนเพราะใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่ให้แรงขับสูงกว่า Gripen E F ซึ่งใช้เครื่องยนต์ General Electric F สี่ร้อยสิบสี่ แต่การมีพลังมากกว่าไม่ได้หมายความว่าจะเหมาะสมกับทุกประเทศ ประเทศเล็กๆที่มีงบประมาณจำกัดอาจไม่จำเป็นต้องใช้ขีดความสามารถขั้นสูงสุด แต่ต้องการความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพกับค่าใช้จ่าย Gripen E F รุ่นล่าสุดได้เพิ่มสมรรถนะขึ้นมากทั้งการติดตั้งเรดาร์ Raven อี เอส ศูนย์ห้า อาร์ เอ เอส เอ การรองรับขีปนาวุธเมตอที่ยิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และการเพิ่มจุดบรรทุกอาวุธเป็น สิบ จุดทำให้แม้จะเล็กกว่าแต่ก็สามารถต่อสู้ในระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเปรียบเทียบแบบชัดๆ F สามสิบห้า คือเครื่องบินที่สร้างมาเพื่อประเทศมหาอำนาจที่มีงบประมาณสูง ต้องการความได้เปรียบด้าน stealth และต้องการเข้าร่วมเครือข่ายพันธมิตรสหรัฐ ขณะที่ Gripen คือเครื่องบินที่สร้างมาเพื่อประเทศขนาดกลางที่ต้องการความคุ้มค่าบำรุงรักษาง่ายและยังคงได้เทคโนโลยีระดับสูงที่สามารถอัปเกรดได้ต่อเนื่อง ประเทศไทยเองก็เป็นตัวอย่างที่ดี ทำไมถึงเลือก Gripen แทน F สามสิบห้า คำตอบชัดเจน คืองบประมาณการบำรุงรักษาและความเป็นอิสระทางการเมือง ถ้าเลือก F สามสิบห้า ไทยอาจต้องยอมรับเงื่อนไขด้านการปฏิบัติการจากสหรัฐ แต่ถ้าเลือก Gripen ไทยสามารถใช้งานได้อย่างอิสระมากกว่า และยังได้รับแพ็กเกจครบวงจรทั้งเครื่องบินระบบเตือนภัยล่วงหน้าอาวุธและการถ่ายทอดเทคโนโลยี ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า Gripen และ F สามสิบห้า ไม่ได้เป็นคู่แข่งโดยตรงแต่เป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์แตกต่างกัน หากคุณมีงบประมาณไม่จำกัดและต้องการเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง F สามสิบห้า คือตัวเลือกแต่ถ้าคุณเป็นประเทศที่ต้องการความคุ้มค่า การผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพความยืดหยุ่นและต้นทุนที่จัดการได้ Gripen คือคำตอบ